ครับหลังจากเราเตรียมดินที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะ ลงมือปลูกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ของเรานะครับเป็นเงาะโรงเรียนนาสารนะครับ ผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่เขาปลูกทุเรียนนะครับ เขาจะตัดเพียงแค่ครึ่งถุงนะครับ ครึ่งถุง แล้วก็เหลือไว้นะครับ ซึ่งทุเรียนเขาจะโตดีมากครับ แต่เรา เราจะลองทำอย่างนั้นดีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ เขาเหลือไว้ครึ่งถุงนะครับเขาตัดแค่ครึ่งถุงเอง อันนี้ไม่ต้อง ห่วงนะครับเรื่องของ เรื่องของรากขดนะครับมันมันไม่เหมือนกับทุเรียนนะ เราก็จะปลูกลงไปเลย ก็จะเหลือไปครึ่งอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ ดีเหมือนกับ ที่เขาปลูกทุเรียนหรือเปล่าเนี่ย นี่เราไม่ห่วงเรื่องรากขดนะครับ แล้วก็ ปลูกไปเลยครับเดี๋ยวก็จะเอา พลาสติกนี้ครับไว้ข้างบนนะนี้ ก็ขยายรากให้เขา ออกมาด้านข้างหน่อย อนาคตต่อไปนะครับก็จะต้องขยายโคกเขานะครับ ทีแรกว่า จะเอาถุงดำนี้ไว้นะครับเพราะว่าเราเห็นวิธีการปลูกทุเรียนเขานะครับ ซึ่งเขาจะใช้ ตัดแค่ครึ่งเดียวนะครับอันนี้เรา ดูดูแล้วมันมันคงจะไม่เหมือนกันนะเอาออกดีกว่า ครับกบๆกันไป เดี๋ยววันนี้ก็จะต้อง ยกถังน้ำมาลดก่อนนะยังไม่ได้เดินเดินระบบน้ำนะ กะว่าจะทำแบบทุเรียนที่เขาปลูกครับซึ่งเขาโตไวมาก แต่คงคงไม่ได้ละ ไม่ทันละ ครับตอนนี้ก็ ปลูกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามต้น ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็เก็บ เศษหญ้านะครับเศษหญ้านี้ก็ได้จากการตัดหญ้าครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งมัน ทับถมกันนะครับก็จะเหมือนกับฟางนะ เดี๋ยวเราก็ต้องเดี๋ยวเราก็ต้องตัดอีกนะตัดอีกแต่มันก็จะทับถมกันอีก เก็บเศษหญ้าเงี้ยมา คลุมดินอีกทีนะแล้วก็รดน้ำ วันนี้ก็คงจะต้องตักน้ำรดไปก่อนนะเพราะว่า ยังเดินระบบน้ำไม่ทัน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูกเงาะสามต้นในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงเขานะครับว่า เขาจะเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราปลูกไป โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้กับเข้าสวนสไตล์เราครับได้มีคลิปดีๆครับเกี่ยวกับการเกษตรครับเกี่ยวกับการทำอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในสวนของเรานะครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe กันด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก็ต้องมาไล่ตัดหญ้ากันอีกนะครับ หญ้ารกจริงๆเลย ขึ้น